ำถามที่2หรือเปล่านะครับเขาบอกว่าคำถามที่2เนี่ยทำไมท่านอบูบักรและท่านอุมัรเนี่ยไม่เข้าร่วมฝังศพของท่านศาสดานะครับอันนี้คือคำถามเด็ดของเขานะ
อ่าฮะ
ครับ
คำถามที่สองทำไมท่านอบูบักรและท่านอุมัรไม่เข้าร่วมพิธีฝังศพของท่านศาสดาอันนี้โกหกครับ
อันนี้โกหกนะ
อันนี้ผมพูดชัดเจนเลยก็โกหกครับ
อันนี้ต้องพูด ว่าโกหกนะเพราะว่า
เพราะคนเดียวเลยที่รายงานเหตุการณ์การละหมาดญะนาซะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ญะนาซะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดที่ไหนไม่ได้ละหมาดในมัสยิดละหมาดอยู่ในบ้านท่านหญิงอาอิชะห์
อืม
และคนที่รายงานเหตุการณ์คนเข้าคนออกคนเข้าคนออกก็คือท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ
ครับ
ลองไปเปิดริวายะห์ของซุนนีดูถ้าของชีอะห์นี่ก็แล้วแต่นะ
ใครนำละหมาด
ใครนำละหมาดนะ อะไรนะ
ใครนำละหมาด
ไม่คือการลักษณะการละหมาดญะนาซะห์เนี่ยก็คือละหมาดอยู่ในบ้านของท่านนบีท่านหญิงอาอิชะห์
ครับ หมายถึงอิหม่ามในนั้นต้องเป็นอิหม่ามอาลีใช่ไหม
การละหมาดญะนาซะห์นี่ก็คือเป็นรอบๆเข้ามาเป็นรอบๆเข้ามาไม่ได้จัดเป็นญะมาอะห์ใหญ่ในมัสยิดนะเพราะ
ฮะ อ๋อ เข้าใจละ เพราะว่าบ้านในของท่านหญิงอาชาเนี่ยมีเป็นจำกัดพื้นที่
ละหมาดอยู่เนี่ย ใช่ จำกัดพื้นที่ละหมาดกัน 2-3 คน 2-3 คน
ครับ ใช่ว่ามันจะมีญะมาอะห์กลุ่มหนึ่งมาละหมาดยะนะให้นบี
ใช่เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆใช่
แล้วก็ออกไป แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามา
เข้ามาเรื่อยๆใช่
แสดงว่า
และคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตลอดและรายงานเนี่ยคนที่รายงานเหตุการณ์ลักษณะการละหมาดญะนาซะห์ของท่านนบีเนี่ยก็คืออบูบักรคนเดียวเลย
ครับ ครับ ครับ
มีริวายะห์จากอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุคนเดียวเลยที่รายงาน
แสดงว่าถ้าไปบอกว่าท่านอบูบักรมีการโจมตีว่าท่านอบูบักรกับท่านอุมัรไม่ได้ละหมาดเนี่ย
เป็นไปได้เลยคุณอภิกินนั่งดูอยู่คนเข้าคนออกเราเนี่ยคนรายงานเราก็ไม่ค่อยละหมาด
ฮะ ก็เดี๋ยวเวลาเรายกริวายะห์ที่รายงานว่าท่านอบูบักรบอกมีคนนั้นมาละหมาดมีคนนั้นมานั่นไงรายงานอย่างเดียว
อ้าวเขาละหมาดก่อนเสร็จแล้วก็มานั่งดูสิ
ไหนหลักฐานละหมาดก่อนเดี๋ยวมันต้องมีแบบนี้อาจารย์ดูสินะคนมันจะเอาอะไรนะนะครับ
อ๋อเหรอ ก็คือคนอยู่ในเหตุการณ์เป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่อคตินะถ้าจิตใจไม่อคตินะจะรู้เลยว่าคนที่มาในอยู่ในเหตุการณ์วะฟาตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วดูคนจัดการญะนาซะห์ของท่านนบีดูคนอื่นละหมาดตัวเองไม่เข้าไปละหมาด
ครับ
อันเนี้ย ถ้าพยายามจะหาหลักฐานลักษณะอย่างเงี้ยผมว่าพอเถอะ นะพอเถอะนะครับฉะนั้นถ้าบอกว่าอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุไม่ต้องถามนะนะอุมัร
อ่ะ ครับ
เพราะทั้งสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน ครับ
นะครับ
จริงๆนะจริงๆก่อนคำถามเนี่ยผมแนะนำนิดนึงก่อนคำถามนี้เนี่ย
จบเลย
ควรจะเริ่มต้นว่าทำไมอบูบักรกับอุมัรถึงทิ้ง ศพท่านนบีอิสลามและไปที่สกิฟะ
ใช่ใช่อันนั้นน่ะมัน ถ้าอันนั้นน่ะมันมีน้ำหนักมากกว่าอีก
นะอันนั้น
ถ้าถามว่าทำไมอบูบักรและอุมัรเนี่ยทิ้งญะนาซะห์ของท่านนบีแล้วไปที่สกีฟะห์อันนี้มันดูหนักมันดู
สกิฟะ ถ้า
ร้ายแรงกว่าอีก
คำถามที่สองเป็นคำถามว่าทำไมถึงไปทิ้งศพท่านนบีแล้วไปสกิฟะแล้วคำถามที่สามทำไมอุมัรกับอบูบักรนี่มันจะต่อเนื่องกันนะแล้วมันจะสร้างมโนภาพได้อันนี้ผมแนะนำไว้นิดนึง
ใช่ใช่
นะครับ
<laughs> ฉะนั้นคำถามที่สองนี่ผมพูดสั้นๆเลยนะว่าโกหกครับ
โกหกนะเพราะว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยมีชัดเจนในริวายะห์มีริวายะห์ชัดเจน
โกหก ใช่โกหกเพราะอะไรนะหลังจากที่อบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุไปที่สกีฟะห์และจัดการเหตุการณ์ที่สกีฟะห์เสร็จเนี่ยญะนาซะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิยังไม่ถูก
ครับ
ไม่ถูกดำเนินการหลังจากอาบญะนาซะห์เสร็จอะไรเสร็จไม่รู้จะจัดการยังไงกระทั่งอบูบักรรอฎิยัลลอฮุกลับมา
ครับ อืม อืมครับ
นะครับนี่คือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะครับ
ครับ
นะถ้าของชีอะห์จะเป็นแบบอื่นก็ว่าไปแต่ของเราเป็นอย่างนี้
ครับ
นะทุกคนเนี่ยตัดสินใจไม่ได้ว่าญะนาซะห์ของท่านนบีจะทำยังไง
อืม
กระทั่งอบูบักรรอฎิยัลลอฮุกลับมา
อืม
แล้วมาบอกว่าบรรดาอัมบียะห์เนี่ยเสียชีวิตที่ไหนก็ฝังตรงนั้น
ครับ
ไม่มีการขนย้าย
ก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยวะฟาตที่บ้านท่านหญิงอาอิชะห์
ญะนาซะห์ ใช่ ฉะนั้นท่านหญิงท่านนบีเนี่ยวะฟาตบ้านท่านหญิงไอชาญะนาซะห์ของท่านนบีถึงได้ฝังและละหมาดตรงนั้นเลย
ครับ อืม อืมครับอันนี้ชัดเจน
นะครับ อันนี้จบนะครับ